ไม่รักกันแล้วไม่พอใจกันทางฝั่งผู้ชายตามมาง้อขอคืนดีผู้หญิงนะคะในจังหวะที่ผู้หญิงนั่งอยู่ในร้านหมูกระทะกับเพื่อนๆจะขอดูโทรศัพท์มือถือเขาแต่ผู้หญิงเขาไม่ยอมชักปืนขึ้นมาขู่ผู้หญิงถึงขั้นยกมือไหว้เลยแต่ว่าไม่ไว้ชีวิตเขาเอาปืนมายิงเขาตายคาร้านหมูกระทะเลยค่ะ หลังเกิดเรื่องขึ้นตำรวจไปตรวจสอบโดยได้ภาพกล้องวงจรปิดมานะคะในจังหวะที่เกิดเหตุชายคนก่อเหตุในทอมมี่เดินเข้าไปภายในร้านหมูกระทะแล้วโต๊ะที่อยู่ริมฝั่งโทรทัศน์ตรงนู้นเลยค่ะ
ให้เขามาด่าแม่กูทำไม
เป็นโต๊ะที่อดีตภรรยานั่งรับประทานอาหารอยู่กับเพื่อน
นี่มึงฟังดิ
คนก่อเหตุเดินเข้าไปสุดท้ายมีปากเสียงกันแล้วก็ชักปืนยิงใส่
ที่เงินที่เคยเอาให้มึงมาน่ะมึงทำไมไม่ส่งต่อเขาสัญญาส่งรายวันมีทุกวันฮะอ๋อ มึงไม่ไหวมึงแล้ว ไม่เย็นแล้วนะ ทำไมกลัวเหรอฮะ มึงทำกับกูอะ ฮะ ขอไม่ได้แล้วนะ มึงทำกูทำไม
อุ้ยน่ากลัวมากคุณผู้ชมคะ อนุสรณ์คนก่อเหตุเอาปืนยิงใส่วิภาดาก่อน1นัดแล้วเดินอ้อมไปกระหน่ำยิงซ้ำอีก3นัด เพื่อนผู้หญิงที่นั่งอยู่ภายในวงหมูกระทะทุกคนวิ่งหนีตายกันอุตลุดเลย เบื้องต้นแพทย์ไปชันสูตรพลิกศพดูกระสุนโดนเข้าที่จุดสำคัญนะคะคือบริเวณศีรษะทะลุออกท้ายทอยเสียชีวิตค่ะนำร่างส่งไปชันสูตรศพที่โรงพยาบาลแล้วก็ให้ญาติรับกลับไปประกอบพิธีศาสนาตำรวจเองขอศาลออกหมายจับเลยคนก่อเหตุคืออนุสรณ์บุญมากหรือว่านายทอมมี่ตั้งข้อหาหนักนะคะทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายและความผิดตามพรบอาวุธปืนเบื้องต้นเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่ารู้นะว่าทั้งคู่มีปัญหากันเขามักจะทะเลาะเบาะแว้งจนกระทั่งฝ่ายหญิงเนี่ยบอกเลิกไปวันเกิดเรื่องผู้ชายตามมาที่ร้านมาขอคุยขอดูโทรศัพท์สุดท้ายทะเลาะกันแล้วก็ยิงกันเลยเพราะผู้หญิงไม่ยอมให้ดูโทรศัพท์หลังเกิดเรื่องขึ้นตำรวจตามตัวอยู่นะคะโดยแกะรอยจากสัญญาณโทรศัพท์มือถือสุดท้ายไปเจอนายอนุสรณ์หรือทอมมี่ผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์อยู่บนถนนในพื้นที่จังหวัดยโสธรค่ะคุณผู้ชมตำรวจพอแกะรอยจนรู้ว่าขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีจากร้อยเอ็ดจตุพักษ์พิมานข้ามเข้ามาที่ยโสธรสุดท้ายตำรวจตามไปจับตัวได้คามอเตอร์ไซค์อยู่บนถนนเลยค่ะ
พฤติการที่รุนแรงเกินไปมันฆ่าคนตาย
หนีแล้ว
ปืนอยู่ไหนปืน
หล่น เอาปืนไว้ไหน
ฮะ
ปืนไว้ไหน ครับ
ไว้ใครว่าพูดมาดีปืนอยู่ไหน
หล่นเมื่อคืนผมวิ่งมาฝนตก
หล่นที่ไหน ฮะ
ตามทางนี่แหละครับ ผมไม่รู้ที่ไหน
พูดมาดีพูดมาดีหล่นที่ไหนพูดมาดี
ครับผม เอาไปเหยียดออกไป จริง ๆ ครับ ไหนอ่ะ
ดื่มสุราหนึ่งขวดดื่มสุราหนึ่งขวด ในรถมีไหมไม่รู้นะ
เจ้าหน้าที่ตรวจค้นนะคะว่ามีปืนติดตัวไหมแต่สิ่งที่หยิบแล้วเจอขึ้นมาได้เหล้า1
ปืนอยู่ไหนปืน
ขวดพกมาด้วยตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีตำรวจคุมตัวเข้าโรงพักจตุพักษ์พิมาน101นะคะเพื่อกลับมาดำเนินคดีเช้านี้ผู้สื่อข่าวตามเรื่องนี้ต่อถามกับตำรวจตำรวจบอกว่าตอนนี้เขาอยู่ในห้องคุมขังแล้วตอนที่ญาติเดินทางมาเยี่ยม ตำรวจสังเกตดูเจ้าตัวดูไม่ได้มีอาการเครียดอะไรนะคะดูไม่ได้มีความวิตกกังวลแตกต่างจากผู้ต้องหาในคดีฆ่าคนตายในคดีอื่นพอสมควร
ครับ
ที่ค่อนข้างมีความเครียดเบื้องต้นคุมตัวดำเนินคดีแล้วเดี๋ยวจะนำตัวส่งศาลฝากขังค่ะจับได้แล้ว ปืนโหดไปยิงเขาตายคาวงหมูกระทะเลย
โอ้โห
ยิงนัดแรกเขาล่วงลงเดินอ้อมไปข้างหลังยิงซ้ำอีก3 รอบ อย่าลืมกดติดตามช่องอมรินทร์ทีวีและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะคะเราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆกดตรงนี้ได้เลยค่ะ